สสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน สสคเพื่อชีวิตที่ดีมีความเป็นธรรมอย่างทั่วถึงยั่งยืน สสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน สสคเพื่อชีวิตที่ดีมีความเป็นธรรมอย่างทั่วถึงยั่งยืน รัฐบาลนางเทพบดีองค์กลางพระหัตถ์ซ้ายถือพระขันพระหัตถ์ขวาพร้อมประสาทพรสอนจำรักษาความเป็นธรรมและพร้อมอำนวยนำประโยชน์สุขแก่ประชากร
แต่แต่แต่ เขานัดวันที่ห้าผมว่าวันไหนวันไหนลูกจ้างที่ค้างอยู่วันที่ห้าเขาจะจ่าย
นายจ้างนางเทพบดีเบื้องขวาพระหัตถ์ขวาถือมนต์สารสินจ้างมาสวัสดิการพร้อม
มันต้องภายในวันนี้แหละแต่ทีนี้ผมไม่รู้ผมก็ไม่
ลูกจ้างนางเทพบดีเบื้องซ้ายทรงถือดิ่งและผึกซึ่งรวมกันเป็นสามเทพบดี
สามารถบอกได้ว่าเวลาไหนอ่ะ อ่า เพราะว่า
สามัคค
งั้นอย่างนี้นะลุงวันเนี้ยถ้าเขาไม่จ่ายก็วันจันทร์ก็มาหาผมมาหาผมเลยนะ
ี รวมแรงร่วมใจ ประเทศชาติก้าวไกลไป
อ่าผมเป็นคนรับเรื่องไว้แล้วก็